ใครอยากหน้าอกฟูเพียงแค่รู้สิ่งนี้อ่าวันนี้นะกิฟมีรีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะที่ใครอยากให้หน้าอกฟูนะหนึ่งแหละบางคนอยากไปศัลยกรรมเนาะหรืออื่นๆแต่การที่เราจะไปศัลยกรรมเราต้องไปเลือกคลินิกอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็ต้องไว้วางใจเขาในระดับหนึ่งแถมจ่ายเงินก้อนและก็เจ็บตัวอีกด้วยแต่กิฟมีทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคนสำหรับใครที่อยากให้หน้าอกฟูนะคะก็ลองเปิดใจฟังคลิปนี้ของกิฟดูแล้วกันนะคะก่อนอื่นกิฟต้องบอกแบบนี้ว่าคนที่อยากให้หน้าอกฟูนะคนเราอ่ะต้องมีฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายของเราต้องมีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่แล้วมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะฉะนั้นแล้วใครที่หน้าอกไม่ได้ฟูมากแสดงว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายของคุณอ่ะยังไม่เยอะนะฉะนั้นแล้วเราต้องเพิ่มฮอร์โมนตัวนี้เข้าไปเพิ่มยังไงให้สมดุลนะตัวนี้นะมีงานวิจัยรับรองนะคะว่าเราต้องเพิ่มผลิตภัณฑ์อะไรเข้าไปสารสกัดอะไรเข้าไปถึงจะช่วยในเรื่องของฮอร์โมนและทำให้หน้าอกฟูได้นั่นก็คือถั่วเหลืองนั่นเองถั่วเหลืองมีสารสกัดของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะเทียบเท่ากับฮอร์โมนธรรมชาติของผู้หญิงเพศเราเลยฉะนั้นแล้วนะคะตัวนี้สำคัญเลยและมีงานวิจัยรองรับนะคะว่าเราควรจะทานถั่วเหลืองให้ได้อย่างน้อย ยี่สิบห้า กรัมนะต่อวันเพื่อที่จะเพิ่มให้ฮอร์โมนเราดีขึ้นแต่คำถามคือเรามีเวลาทานแบบนั้นไหมคะถ้าเราไม่มียินดีเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาว่างในการดูแลตัวเองมากมายแต่ใช้เพียงแค่ตัวนี้นะก็สามารถทำให้ตัวเอง fresh และดูดีขึ้นได้นั่นก็คือกิฟใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะถ้าใครอยากจะให้หน้าอกฟูแต่งตึงนะแล้วก็อาจจะเพิ่มคับขึ้นไปเรื่อยๆฉะนั้นในการเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนเข้าไปในร่างกายของเรานั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะแต่แต่แต่นั่นก็คือเจ้า balancey ตัวนี้ตัวนี้ช่วยให้หน้าอกฟูแต่งตึงเพราะมีสารสกัดของถั่วเหลืองอย่างเข้มข้นในหนึ่งแคปซูลนะร้อยกว่ามิลลิกรัมเลยทีเดียวฉะนั้นแล้วตัวนี้จะช่วยให้เพิ่มร่างกายฮอร์โมนเราปรับสมดุลในแต่ละในแต่ละวันโดยที่มันไม่มากเกินไปและก็ไม่น้อยเกินไปหากคุณทานต่อเนื่องในแต่ละเดือนกิฟฟันธงเลยนะบางคนทานไปเพียงแค่อาทิตย์กว่าๆก็ทักกิฟมาบอกว่าเฮ้ยรู้สึกหน้าอกคับขึ้นเฮ้ยรู้สึกใส่เสื้อ เสื้อชั้นในของเราแล้วรู้สึกคับแน่นมากขึ้นแฟนก็ทักว่ามันโตมากขึ้นอ่ามีหลายคนทักรีวิวค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าตัวนี้ใช้ดีจริงๆกิฟ confirm เพราะกิฟเองก็ทานมานะกิฟทานมาแล้วจนจากปกติคับ B ตอนนี้กลายเป็นคับ D หรือ E แล้วไม่ทราบได้ว่า D หรือ E แต่ถ้า เบอร์ทั่วไปของกิฟตกประมาณ สี่สิบสอง ส่วนรอบรอบอกของกิฟก็ยัง เจ็ดสิบห้า เหมือนเดิมเออแต่ตรงนั้น สี่สิบสอง ลองคิดดูว่ามันโตขึ้นขนาดไหนเพราะตัวนี้แค่ทานวันละเม็ดก่อนนอนเท่านั้นเองนะง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องเจ็บตัวซึ่งราคาค่อนข้างแพงแต่มันก็จับต้องได้ไม่ได้ต่างแต่มันก็ถูกกว่าที่เราจะไปศัลยกรรมและต้องเจ็บตัวละกันอันนี้คือทางเลือกหนึ่งที่กิฟเสนอให้ลองเปิดใจดูนะถ้าคุณไม่สนใจตัวนี้คุณจะไปซื้อหาผลิตภัณฑ์หรือจะไปหมั่นทานถั่วเหลืองก็ได้อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะคะแต่กิฟอยากจะบอกว่าให้คนหา ผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากถั่วเหลืองเยอะๆนะเพื่อจะช่วยให้หน้าอกของคนนะฟูได้มากขึ้นเพราะตัวนี้เป็นสารชนิดหนึ่งที่ช่วยคนได้จริงๆนะกิ๊บเองก็พิสูจน์มาแล้วและหลายคนก็พิสูจน์มาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะตัวนี้นะคะถ้าสนใจนะคะตกอยู่ที่กล่องหนึ่งนะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะต่อหนึ่งกล่องและมีแค่สิบแคปซูลเท่านั้นเพราะของเราเข้มข้นมากจริงๆทานเพียงเพียงแค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์คุณจะรู้การเปลี่ยนแปลงของหน้าอกของคุณเลยนะแล้วกิฟจะบอกแบบนี้ว่าหากคุณโทรมาตอนนี้ห้าสิบสายแรกเท่านั้นนะจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักกิฟเลยอยากมอบความรักมอบสิ่งดีนี้ให้กับทุกคนหากใครอยากมีหน้าอกฟูอยากให้สวยเป๊ะปังนะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะสำหรับวันวาเลนไทน์ปีนี้นะจะเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะตัวนี้นะจะอยู่ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนี่คือราคาปกติแต่หากคุณสั่งซื้อวันนี้ภายในห้าสิบนะห้าสิบสายแรกเท่านั้นกิฟให้ไปในราคากล่องละหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะยังไม่พอยังไม่พอหากใครสนใจว่าเฮ้ยฉันอยากทานเป็นเดือนเลยเฮ้ยยิ่ง work เพราะว่ายิ่งเราทานเป็นเดือนสองเดือนมันจะค่อยๆเพิ่มกิ๊บต้องบอกแบบนี้ว่าการที่จะมีหน้าอกที่มันเพิ่มมากขึ้นมันต้องใช้เวลานิดนึงเนาะเพื่อจะสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายเราให้มันมากขึ้นนะบางคนโปรนี้เป็นโปรสุดฮิตเลยนะคือโปรสองแถมหนึ่งโปรสองแถมอีกหนึ่งนะคะโปรนี้นะโดยปกติตกที่ราคา สองพันห้าร้อย กว่าบาทนะคะแต่วันนี้พิเศษสำหรับคลิปนี้ที่คนดูคลิปนี้อยู่นะคะให้สองแถมหนึ่งในราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะฟังไม่ผิดค่ะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองคุ้มโคตรจะคุ้มคุณได้ไปสามกล่องคุณทานได้หนึ่งเดือนแล้วคุณยิบเชื่อว่าหนึ่งเดือนนั้นจะกลายเป็นหนึ่งเดือนที่คุณอัศจรรย์ใจมากว่าเฮ้ยมันก็ฟูได้แม้คุณไม่ได้ผ่านศัลยกรรมมาอ่าอันนี้กิฟอยากจะบอกไว้แบบนี้นะคะนอกจากนี้แล้วตัวนี้จะมีตัวหนึ่งที่มีสารสกัดจากตังกุยนะสารสกัดจากตังกุยจะช่วยในเรื่องของการทำงานของมดลูกเมื่อเราอายุมากขึ้นฮอร์โมนตัวนี้น้อยลงหย่อนความหย่อนคล้อยของผิวพรรณก็หย่อนคล้อยรวมทั้งช่องคลอดของเราเองก็หย่อนคล้อยบางคนมีช่องคลอดแห้งไม่มีน้ำฉะนั้นตัวนี้จะไปช่วยให้มีน้ำหล่อลื่นและทำให้น้องสาวฟิตกระชับด้วยนะฉะนั้นอกฟูรูฟิตตัวนี้แน่นอนค่ะ confirm เพราะกิฟเองก็เคยใช้มาแล้วแล้วก็หลายคนที่ใช้ก็มี feedback เช่นเดียวกันนะฉะนั้นเขาเองก็เห็นผลกิฟก็หวังว่าคุณที่จะลองเปิดใจที่จะใช้ตัวนี้และก็จะเห็นผลอย่างกับพวกเราเช่นเดียวกันนะคะและพิเศษสำหรับลูกค้าเก่านะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเอ่อต่างประเทศหรือในประเทศไทยนะก่อนอื่นกิ๊บจะบอกแบบนี้ว่าถ้าในประเทศไทยนะกิฟให้เลยโปรพิเศษคือส่งฟรีทุกออเดอร์อ่า ส่งฟรีทั่วไทยเลยนะสำหรับประเทศไทยนะแต่ขออภัยสำหรับลูกค้าต่างประเทศนะคะก็ยังต้องเสียค่าส่งเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าสำหรับลูกค้าต่างประเทศส่วนมากนะมักจะเป็นคนที่เออเป็นลูกค้าเก่าของกิฟเองไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือไต้หวันนะคะฉะนั้นแล้วกิฟมีตัวแถมพิเศษนะตัวนี้มูลค่านะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นคือ Balance F นั่นเองนะตัวนี้ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายช่วยในเรื่องของการดีท็อกนอกจากจะให้ข้างบนฟูเอวเราก็ต้องเล็กถูกต้องไหมคะฉะนั้นตัวนี้ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายทำให้หุ่นคุณดีเป๊ะปังมากขึ้นนะฉะนั้นตัวนี้กิฟแถมให้ฟรีในมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทกิฟแถมให้ฟรีเฉพาะคนที่เป็นลูกค้าเก่าของกิฟนะสามารถสามารถทักแชทมาแล้วก็สั่งซื้อเจ้า Balance Y สองแถมหนึ่งหรือจะสั่งซื้อหนึ่งกล่องก็ได้สำหรับลูกค้าเอ่อเก่าของกิฟนะแท็กมาได้เลยนะทักแชทข้อความมาได้ว่าเฮ้ยพี่เคยซื้อมานะน้องและช่วยกรุณารีวิวให้หน่อยนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างทานแล้วนะคะและคนจะได้ gift set ตัวนี้ไปแบบฟรีๆเลยนะคะหากคนเพียงแค่ซื้อ Balance Y ไปกักตุนก่อนนะเพียงแค่โปรวันนี้เท่านั้นจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะแล้วคุณจะได้ของแถมอันนี้คือมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทไปแบบฟรีๆตัวนี้ช่วยอะไรได้บ้างช่วยในเรื่องของการขับถ่ายดูดซึมอาหารที่ว่ามันดีต่อร่างกายเราได้ดียิ่งขึ้นยิ่งทาน Balance Y ควบคู่กันยิ่งโคตรจะดีเลยอ่ะกิฟบอกแบบนี้ตัวนี้นะมีทั้งหมด สิบห้า ซองด้วยกันคุณสามารถเอาไปใช้ในการละลายน้ำนะจะเป็นน้ำธรรมดาก็ได้หรืออาจจะไปละลายเสร็จแล้วใส่น้ำแข็งเข้าไปยิ่งทานเข้าไปแล้วยิ่งจะอร่อยมากขึ้นเพราะรสชาติคล้ายๆกับเหมือนน้ำองุ่นน่ะเออแต่มันเป็นผักผลไม้รวมกว่า ยี่สิบ ชนิดเลยที่มันดีต่อร่างกายรวมทั้งวิตามินต่างๆนะที่จะช่วยได้ใครที่ไม่ค่อยได้ทานผักผลไม้มากมายตัวนี้เป็นตัวช่วยอย่างดีเลยและใครอยากลดน้ำหนักตัวนี้ก็ยิ่งเช่นเดียวกันเพราะว่ามันจะมีบุกนะที่ทำให้เราอ่ะไม่รู้สึกหิวมากสักเท่าไหร่มีข้าวสาลีในนี้ช่วยด้วยเพื่อทำให้เราไม่รู้สึกหิวมากทำให้เราทานอาหารได้ไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักได้เช่นเดียวกันนะเป็นผลพลอยได้จาก ตัวนี้นั่นเองนะถ้าใครสนใจนะสามารถทักแชทพูดคุยกับกิฟได้นะสามารถปรึกษาได้เฮ้ยว่าพี่ต้องการแบบนี้นะควรจะทานอะไรยังไงนะคะสามารถทักแชทกันได้หรือใครอยากจะ สนใจสั่งซื้อนะสามารถทักแชทมาทางที่เพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ